สบายดีเด้อสบายดี FC มาพบกับช่องทิพน้อยร้อยลีลา มามาพี่น้องมาเสียบเอ็นซอยนี่ โอ้ยมื้อนี้สาวนางเพิ่นใจดีได้ เพิ่นซื้อเอ็นมาให้กินพี่น้อง กำลังเสียบพี่น้อง อาชีพเก่าได้ขายจำเอ็นนี่ตะกี้อยู่เฮือนกันขายจำเอ็นนี่แหละเสียบจนอยากตายเบิดมือเบิดเว้นเพื่อสิแล้วเอาเป็นง่ายไอ้เสียบเอ็นนะ
มาชื่อชอยแน่วันนี้ <laughs> ไม่หาพัน
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวนะเขาสั่งเขาว่าชิปไม่
เออเขาสั่งบนเสียบนี่ละ
แถวได้บัด
อาชีพเก่าที่เขาสั่ง
อาชีพเก่าพี่น้อง บ่ยากดอกกันอันนี้นะเสียบนี่ ถ้าเขาเห็ดกินเองเห็ดตุ้ยๆแบบนี้เห็ดขายแล้วเห็ดจอยๆน้อยๆก็ได้
กินใส่ยัดแดดแดดแดด มันถือนะถือบ่เจ้า
บอกเขาก็บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อเลข ยอมเลย
ซื้อตาอ้นแค่ฟาดเห็นมันออกแมวโลด ดีไหม
เล็กเหม็นดิ
เหม็นไปซะ แมวโลดฟันเห็นตาอ้นนะเพราะมันใจอยู่แล้วเลข26มันปัดขึ้น28เลข
ไอ้ลำเงินบ่มาบ่มื้อนี้
เราไปเขากาดผู้บอก
เออ
เห็นวานซืนนี่เขาลงหูอยู่เขากาดว่า
ไปอยู่พุ่นบ่ โอ้ยไปแล้วก็มา โล35เขาขายได้กำไรเฉยเนาะ
35 บ่
ว้าวคือถือแท้
48ตัวนี้อันนั้นโล3 2 3กรัม
เออจะได้ถือได้ที่ไหน
โล35แต่ละเทื่อก็อันนี้
เอ็นนี่เอ็น
เขาขายให้ได้กำไรเลยเขาขาย
เอ็นงามอยู่นะ จามเอ็นเนี้ย
อยู่อันแคมป์ของทำไมหาพันตอนบุญส่งเฮือนะ
ม่วนนะสิไปเซปูนไปขายเครื่องม่วนมัก มักไปมักมัน
บุญส่งเฮือเด้ เออแค่บอกไปกับ ขาดรายได้เด้
ชีพอาชีพไผอาชีพมันเฮ้ยหากิน คือเฮาละชีพไผชีพมัน
ก็เคยไป
แล้วพี่น้องได้จักไม้นี่มาเบิ่งสินับให้ฟัง
หัวก็เอารถคารามีผู้มา
เบิ่ง2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27ไม้แคมขายไม้2,000ได้เท่าไหร่27 7 1 7 7 2 14 54,000
กำไรอยู่
54 ลบ
บ่เขาขายไม่หาพันนะ
54ลบทุนเท่าไหร่38
48
48 54อ้าวมันได้เท่าไหร่
บ่ได้กำไรซ้ำ
58กับ48
ได้เงิน 10,000
10,000 ป้า
เออเขาอะนะ
ได้กำไร 10,000พี่น้องกำไรไปไหลมา
บ่เขาบ่ได้หลายซำนี้ได้ซำนี้
เออแต่ว่าไล่แบบคร่าวๆเบิ่งให้เบิ่งหั้นนะคือไม่นี่เฮาก็บ่ได้นับซะน้องบ่ได้ซื้อแค่ว่าซื้อก็ได้นับได้นี่เอาไปเอามาข่าวหัวสินไข่เป็นนัวเกลือบ่ได้ <laughs> ลุบ
บ่จะเห็นไม้ใหญ่เด้ชะมิน
งานนี่ลุบ กำลังสิได้ปิ้ง
พอดีละแมวต้นเลย ยังแม่ ไปเอามาตาของต้น โอ้ยเขาเลิก12 โมงคุณแม่
กำลังปิ้งพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ
มาซื้อซอยแน่
ใครอยากมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน บตีเถาบตีนมกินได้กินโลด พอแต่หยำได้ เฮาสิคอยปิ้งแล้วก็คอยพลิกพี่น้อง แคมใจฮ้อนแล้วมันสิไหม พลิกไปเรื่อยๆปิ้งไปเรื่อยๆจนมันเหลืองจนมันแหมหมดแล้ว
ปีกล้วยนะคือบ่เอาออกซะปีกล้วยนะที่ได้มันยังซึ้งปะปีมันไว้ จากน้ำพอมันยามันนะไปซูนของมันนะ
อยู่อันนั้นได้ไม่หาพันอยู่เข้มคง
ใหญ่สำนีบ่ล่ะ
เออ
ใหญ่สำนีบ่
อืม ไม่2,000นะบ่ได้ใหญ่ซำนี้ได
อีไก่มันจะจับโอ้บ่แล้วไก่มันยังมันนี่แล้วมันบ่
ถ่านกับบ่เฮืองพี่น้องหักกับพอดีพอดีปิ้งสำนี่ แห้งหลายก็มันสิไหม คอยบี้เอา ใจเย็นๆคอยพลิกไป ไปนั่งเศร้าเมื่อยก่อนจะหน่อยจะมาพลิกใหม่พี่น้อง มามาพี่น้องแหมแล้วอ้าวไม่ฮัก กำลังแหมนะพี่น้องเด้อ กำลังแหมมาเด้อมาเด้อ จวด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 เลยนี่ ผู้ได้แขวดีจึงกินได้ได้เอ็นดีไหน ผู้ได้แขวบ่ดีเลย กินบ่ได้ได้มาเด้อมาเด้อกล่องตารางเฮือนสาวน้อย ที่เก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมมื้อนี้คือจามเอ็น <laughs> กำลังปิ้งพี่น้องคอยปิ้งคอยพลิก เอาแหมๆเอาแซ่บๆ หาบรรยากาศนี่ยากได้ ปิ้งเอง มีแต่ซื้อเพิ่นส่วนหลายกะ เพื่อจะได้ปิ้งเอง มามาผู้ใดอยากนำทิมน้อยร้อยลีลาใครอยากนำก่อยมาเด้อมาเด้อ
บัดเลขออกเลยเห็นหมดเนาะเขาจะเอาลง
ยินดีต้อนรับเด้ อ มากินนำกันพี่น้อง จามเอ็นตำบักหุ่งตอนเที่ยง ซิมพี่น้อง ซิมซิมไม่หนึ่ง
สุกแล้วบ่ นี่กับตำบักหุ่งพี่น้อง
เอาลงอีกแล้วใหม่ตัวนี้
สบายดีเด้
FC เอ้ยมา
สวัสดี
อ
เด้อมาเด้อมาเด้อ
FC เด้อ
สบายดีเด้อ
มากินตำบักหุ่งเด้อ
มาพบกับช่องทิพน้อยร้อยลีลา มามาพี่น้องมากินตำหุ่งมาเด้อมาเด้อ กินตอนเที่ยง มาเด้อมาเด้อ
ปิ้งหมดเลย
นะ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง
ยังหันหมด
คุณนาย ผักกับ ผักขาทอง
อ้าว
มาเด้อมาเด้อ
พี่สุที่แสบเนาะ
ของหุงเพิ่มพี่น้องเอ้ย
มันหุงนะ
มามาค่ะ
คักอะไร เต็มชาล้านอยู่
ครับครับ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ทางเบอร์เพชร
บ่เผ็ดบ่ พักไอ้เลือดอันนี้อุ้ย เรียวเอาผักข้าวทอง
เด้ผักขาทองก็มี
ใหญ่
เด้ผักกระหลายเดี๋ยวปีนขึ้น
อืม อ้าวตัว
ว้าวมี
เอาจุ่มจ้ำ
ว่าต้มข้าวเปียกเขาว่า เขาเจ้าแล้ว
เยอะ
เขาต้มข้าวเปียก
เดี๋ยวจะมองเห็นเป็นไงเลย
11:30ครึ่งเลยนะ
ได้บอก
มันคือเรากับงาม ตัวใหญ่
อ้าวให้ผม
เห็นได้เลย มันเป็นเครือ
ก็เรียกมาแต่เฮือนไอ้ตุ๊ก
ไปเอาคลิปนาลาลีลาไป
เอาไม่ให้เขานั่นน่ะ
เบิ่งได้มันคุมมัน
นี่เขาเลิกแล้ว จะคันคอยใส่น้ำตาลทำบ่แล้ว หักยังใส่
พอใส่เป็นนัวกับน้ำตาลเติมแล้วอีกทำนี้เนาะ นะ
แม่แมว
ก็คืนเลย เจ้าผู้แก้วกับฉาก ก็ยังย่ำบ่ได้
แค่วก็ว่ามันครบมีดเนาะ แค่เอ้ย
ข่อยขึ้นนะข่อย
ของเราก็
กินตามบ่หงละล่ะ อ้าวโอ้ย จังหวะช่องวะ มีแห้งเพชรนะ โอ้ย ขี้หมูกไหลน้ำลายเหี่ย อืม อืม อ่ะ ช่องสุดท้าย
งามหรือตองตองกัน
อืม ฮะ
ว้าวมือหนาผม มันจะเจ้านี้
เดี๋ยวสิไปมื้ออื่นหือนี่
พร้อมบ่พร้อมกับ
มาได้หรอกเว้ย
กับตาเฮาไว้แล้วบ่ยากไหมเฒ่า
จังหวะ เป็นไข้
สิยากไปจัง
มันคือมือยาวกามือเฮือนจิแม่น อย่างแม่นว่า เขาบ่ได้แม่นว่า เจ้าคือเมื่อ
เพชรพี่น้องเพชร
คือเมื่อและเสียละโง่โตควายละแม่นเจ้าคือเมื่อแหละ คือไม่ยาวก้าวมือเฮือนละบ่เป็นหยังอันนี้เจ้าบ่ได้แต่งมือ
ทั้งฮ้อนทั้งเพชรทั้งหยาบ
เออ เอ็นจังหวะเอ็น
อันนี้แหละเอ็น พี่น้อง
เอ็นควาย
กินข้าวเย็นเอ็นไข่
<laughs> เคี่ยวมาได้
อ่ะกินว่า
เคี่ยวมาได้ ได้อยู่
นั่นแหละ
ยืนมาได้
ให้แมว
ยืน พ่อแม่ครับ
แม่ก็บ่เห็นถ้าผมไปนอนอยู่คุณ มันไปแย่งแม่ตัวนั้น กินกิน
ระวังแขนเอ็นเด้อ
แค่นดอก จงให้เขาบอกกระดันละ
เดี๋ยวดิ
มันจะเข้า เราก็กินข้าวน้อยเดียวนี่ ไม่ได้กินหลาย มันบ่ยาก ป้าแก้วท่วงค่อยว่าเป็นพี่โพยา ค่อยน่ะกินยาหลายเป็นโพ
โทษเลยค่ะ
เอาเป็นพกยา เจ้าว่า
มอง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 
นี่นี่นี่ เจ้าให้เป็นพกยาแล้วว่ะอย่าน้ำไหลเด้อว่ายันแพ้ตับได้ มันหมดไปได้ตัวเองว่าน้ำบ่น้ำกะ
แพ้อยู่แล้ว
หมดแล้ว
ชักกันยังแพ้
อยากกินหลายเด้อว่ะ
แพ้หมดเนาะเนาะ
ก็เลย จักกินอ่ะจักกินหลายมันเจ็บก็กินมันเจ็บก็กินเป็นเบิด
ยังสิบ่แพ้ของมือนี่ แพ้หมด
นะ สาธุ มันแน่นนี่นะมันหก ยามัน
โดย
มาเล่นกินค่ะ
เรากับลูกชายเดียวเนาะ
แม่นพอดี
พี่น้องหลวงบอกหรือพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามช่องทีมน้อยลอยลีลานเด้อลุงป้าเอาอาจึงบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ผู้ใดเข้ามาติดตามเข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ให้กับขอให้สุขขอให้เฮง อยู่ดีมีแฮง
จักว่าวกับไผ โมผู้เดียวแบบละ
ถ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายสบายดี
เอาเองเขาที่